สามครั้ง อ่ะเดี๋ยวจะให้ทบทวนนะคะ เครื่องหมายในภาษาไทยโดยดูจากวิดีโอให้นักเรียนศึกษาด้วยตนเองก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเล่นเกมแข่งกันเป็นกลุ่มว่ากลุ่มไหนที่สามารถทำคะแนนได้เต็มนะคะ เด็กๆต้องจำว่าเครื่องหมายแต่ละอัน เขียนอย่างไรแล้วใช้ยังไงแล้วก็ใช้ตอนไหนนะคะ เอาดูเลย
เด็กๆคะนักเรียน คราวนี้เราจะไปดูเครื่องหมายดังต่อนะคะ เริ่มจากเครื่องหมายนี้นะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าคือเครื่องหมายอะไร
อ่ารู้ไหม
ค่ะ
อ่ามายมุก มีใครจำได้หรือเปล่า
ไม้ยมก
เอออ่าดูวิธีการเขียน
มีเขียนได้ดังนี้นะคะ ไม้ยมกมีวิธีการเขียนดังนี้ค่ะ
อ่าดูวิธีการเขียนนะคะ มายมุกเขียนแบบไหน
ไม้ยมกจะใช้เขียนหลังคำหรือข้อความที่ต้องการให้อ่านซ้ำ
อ่ามองก่อนนะฟัง วิธีการใช้ ใช้หลังคำหรือข้อความที่ต้องการอ่านซ้ำ
นักเรียนคิดว่าไม้ยมกคืออะไรอ่านซ้ำๆไหมคะ เด็กๆค่ะ คราวนี้เราเขียนคำว่าเด็กๆโดยใช้ไม้ยมกนะคะ ซึ่งจะเขียนได้ดังนี้
ใครคุยกันเอาเท้าลงค่ะบัตเตอร์
เด็ก
อ่าเด็กๆ ออกเสียงว่าเด็กๆ
ๆเขียนแบบนี้คะ วันหนึ่งวันหนึ่ง
เอาอ่านพร้อมกัน อ่านว่าอะไรคะ
เขียนว่าเด็กๆเขียนได้แบบนี้นะคะ
อืม
ออกเสียงว่าวันหนึ่งวันหนึ่ง
วันหนึ่งวันหนึ่ง
เครื่องหมายต่อมาที่เราจะรู้จักคือเครื่องหมายนี้ค่ะ เครื่องหมายพยางค์ใหญ่มีวิธีการเขียนแบบนี้นะคะ
อ่าปยานใหญ่ ตามด้วยลอลิง อ่าแล้วก็มีปยานน้อยอยู่สองตัว แล้วลอลิงอยู่ตรงกลาง อันนี้เขียนอ่านว่าปยานใหญ่นะคะ
เครื่องหมายพยางค์ใหญ่จะใช้เขียนละข้อความข้างท้ายให้อยู่ในประเภทเดียวกัน ซึ่งมี
เออละข้อความให้อยู่ประเภทเดียวกัน
ว่า ยกตัวอย่างเช่น ในบาตรมี เสือ ลิง และ มีเครื่องหมายพยางค์ใหญ่ จึงจะอ่านว่า
และ
ในบาตร
อ่านว่าอะไร และ
อื่น
และอื่นๆนะคะ เวลาอ่านเครื่องหมายพยางค์ใหญ่ต้องอ่านว่าและอื่นๆ
ในเครื่องหมายพยางค์ใหญ่ จึงจะอ่านว่า
ในกระเป๋ามีมีดินสอ สมุด หนังสือ และอื่นๆ
รู้จัก
คุณครูแอจะเป็นคนแจกกระดาษทบ หมายความว่าข้อหนึ่งก็คือหนึ่งอัน ข้อสองก็คืออันที่สองนะคะ แล้วให้ช่วยกันคิดว่า บัตรที่ครูแอชูขึ้นนั้นคือสัญลักษณ์อะไร กลุ่มไหนเขียนเสร็จวิ่งไปแปะบนกระดานก่อน นะคะ อ่ากลุ่มไหนเขียนเสร็จวิ่งไปแปะบนกระดานก่อน โอเคไหมอ่าโอเค กลุ่มไหนแปะก่อนกลุ่มนั้น ชนะนะคะ อ่ะให้ใครก็ได้ที่เขียนเร็ว อ่ะมาดูนะคะ อ่ะสัญลักษณ์อันที่หนึ่ง แทมแทมแทม ต้องเขียนให้ถูกด้วยนะว่ามันคืออะไร อ่ะหนึ่ง หนึ่งสองสาม เอาอย่าพูดเดี๋ยวกลุ่มอื่นรู้ อ่ะกลุ่มไหนเขียนเสร็จวิ่งเลยค่ะแปะ มันวิ่งยากใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอนุโลมให้ อ่ะแล้วกลุ่มสี่ล่ะ อ่ะแปะ อ่ะแปะ อ่ะไปยากอ่ะเฉลย อะไรคะ อ่ะทีนี้เอาแบบนี้แล้วกัน ห้ามพูด เพราะเพื่อนจะรู้ เพราะถ้ากลุ่มไหนตอบถูกครูจะให้คะแนนหมดเลย เพราะฉะนั้นห้ามพูดออกมา เดี๋ยวเพื่อนรู้เข้าใจไหมคะ อ่ะตอนนี้ได้คะแนนเป็นยังไง คะแนนเป็นไงคะ เท่ากัน อ่ะตอนนี้ได้หนึ่งคะแนนเท่ากันอ่ะนั่งที่ อ่ะนั่งลงขยับไปขยับไป อ่ะกลุ่มต่อไปเครื่องหมายที่สอง อ่ะต่อไปเครื่องหมายที่สอง อ่ะ อ่ะนะเมื่อกี้บอกกลุ่มเตอร์บอกจะเอาจริงแล้ว อ่ะหนึ่ง สองสาม ไม่พูดไม่พูดเดี๋ยวเพื่อนได้ยิน อะไรนี่อะไร อ่ะเขียนเสร็จแล้วไปแปะเลย อ่าอ่าไม่เหยียบเท้าเพื่อน อ่ะเหลือสองกลุ่มเหลือสองกลุ่ม อ่ะครบยังอีกกลุ่มหนึ่ง อ่ะทำไมยังมี